ค่ะ วันนี้มากินข้าวบ้านเพื่อนนะคะ บ้านคุณเมย์น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปิ้ล
ยังนี่จะหนูหันไปสิลูกอืม
กำไรโยก สวัสดีแล้วกำไรโยก
หันไปลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ
มาทานข้าวด้วยกันเด้อ เอฟซี
ต้มยำไก่แล้วก็ไก่ทอดค่ะ
บ๊ายบาย เดี๋ยว สวัสดีเลย สวัสดีค่ะ ยืนขึ้นลูก ยืนขึ้น
เฮ้เฮกับเฮ้เฮกับกล้องหน่อยลูก
ยืนยืน เออ สวัสดีค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ
วัน กินข้าวนะคะ วันนี้ก็มีน้ำหวานนะ
ทุกคน
มีน้ำหวานหมดเลย
กินข้าวน้ำกันเด้อ
กินข้าวน้ำกันจามมันเนี่ย
น้ำหวานเลย
แกงส้มยังไม่ได้ลองเลยนะคะอู้แกงส้มก็มีเนาะ
คอยใส่มือโลดเดี๋ยว
ลองมาเด้อ พี่ก็ใส่มือกัน
ใส่โลด
ว่า
คอยบ่ถนัดอันซ้อนไหม
มันนั่นพี่
ตัวรวยตัวรวยอยู่อ่ะ
พี่ก็ใส่มือกันเปิ่นเวลามันเอากระดาษทิชชู่อยู่ไหนเด้อ
นี่มัน
อร่อยมากเลยทุกคนต้มไก่ ต้มไก่
ต้มไก่ต้มไก่แบบว่าไม่ใช่ไก่เหนียวไม่ใช่ไก่บ้าน
นะจุมาลาแบบ
ไปตลาดนะ
แบบที่เจ้าเฮ็ดวันเกิดเจ้า
อืม
เนาะ
อืม
มันสองตัวอย่างเงี้ยนะพี่ได้จากมือ
อืมแล้วก็มีตับนี่
แล้วก็โครงเราต้มเนาะเรา
วันนี้ไม่ถูกลอตเตอรี่นะคะ
นี่นะคะคนไม่ถูกลอตเตอรี่จะกินอย่าง
มาถึงเข้ามากินได้
ก็เลยกินแบบนี้ค่ะ
นี้นะคะ
มีจะฝากว่า ถ้าพี่ถูกหวยนะถูกก็เยอะพี่จะไปกินอัน เอียงก็อันที่เจ้ามากินเอียงก็เออ
ซูชิ โอ้ยซูชิสิบกว่าบาทหนึ่งเนาะสู
เอาเพิ่นบอกว่าพี่บ่ได้กินโดนหรอวะว่าอืมบัดที่นี่
บ่ถือกบาทอดอีก
จือกันเนาะ จือศูนย์หก
เอา
เพิ่นฝันว่าวันไหนปั่นเมื่อคืนนี่เพิ่นบอกว่าเปิ้ล
ไอ้ป้านะ
อืมเปิ้ลพี่ฝันว่าพี่ได้ปั่นไพ่
ป้าคือเก่งแท้
พี่ปั่นไพ่ไหมปั่นหกสิบพี่ก็ไม่เอาพี่ก็จะปะเอาหกสิบให้ได้หกสิบว่าแต่มันก็เลยหกสี่หกศูนย์ศูนย์หกหาหาหาคุณหา
โอ้ คนมันอ่ะเธอ
คุณ
ฝันเมื่อคืนนี่ ต้องได้ซื้อแต่ตัวเดียวเหรอหาศูนย์ศูนย์หาละ
เก่ง ศูนย์หกหกศูนย์
ไอ้แอนศูนย์หกหกศูนย์แหละ
คนมันจะถูกก็เหมือนเราที่ว่างวดนั้นที่เราซื้อห้าศูนย์
ไม่เขาซื้อหวังว่าได้ข้างล่างไง
อืม
อืม
เพราะว่าหวยมันออกไปแล้วข้างบน
ใช่แล้วใครจะไปรู้มันจะ
เจ้าเพิ่งไปซื้อ
ตลาดนี้เป็นไปข้างบนอีก
สอง สองศูนย์สิบคูณสิบบน หกศูนย์ยี่สิบคูณยี่สิบบน ศูนย์หก ล่างสิบบาทนะ คอยซื้อล่างไหมสิบบาทเนี่ย
นั่นแหละ
ดวงครับ ดวงดี
เดี๋ยววันที่ห้าน่ะพี่จะบอกห้องข้างนี้ว่าบ้านเรากินข้าวกันเนี่ย
ไม่ใช่ปาเขามีปาร์ตี้นะบอกปาร์ตี้
อืมมีปาร์ตี้แล้วก็บ้านนี้
กับเพื่อน
ว่าโรงพยาบาลหมดเลยพนักงานทำงานโรงพยาบาล
อืม
ทั้งสองฝั่ง
เพื่อนหมดเลย
มึงเดียวกันปะ
อืม หมดเลย
มองเดียวกันเลยปะงานมองเดียวกันเลยปะ
เออ
เหตุงานโรงพยาบาลคือกัน
อืม
ทำงานโรงพยาบาล
คนนี้ทำความสะอาดแต่คนนี้มาขับรถอยู่ข้างนอกขับรถพวกอะไร
อ๋อก็
ยายมุรมิโกะพวก
ผู้ชายบอก
แต่ตึก
อืม
ถ้าตึกแบบว่าถ้าตึกไม่มีคนแก่นะมันไม่มีปัญหาหรอกของเราอ่ะมันตึกคนแก่ไหม
อืม
อันนี้บอกอันผู้ชายบอก
ตึก
อืมผู้ชาย
อืม
ตึกของเรามันตึกคนแก่ที่เราซื้อน่ะ
นี่ครอบครัวพ่อแม่ลูก
อืม
ชื่อซาตุห้องนี้ห้องซาตุอันนี้ห้องนี้เป็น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 เอง
อืม รู้จักกันมันนี่ติ
อืม แต่มันไม่รู้ว่าเป็นบ้านพี่ เพราะว่า พี่ซื้อแล้วพี่เลยมาเสียพี่ให้เขาเช่าใช่ไหมเขาเช่าตั้งครึ่งปีเนาะ
อืม
อืม
เกือบ
มันก็เลยไม่รู้ว่าเป็นบ้านพี่
อืมเกือบครึ่งปี
แต่เมื่อคืนวันก่อนมันเห็นพี่เข้าออก สวนขึ้นมามันเอ้า เธอมาทำอะไรที่เนี่ย
อืม
ฉันมานอนบ้านนี้ เอ้า คนเช่าเขาเป็นคนแก่สองคนผัวเมีย
อืม
ผัวเด็กเมียแก่ไม่ใช่เหรอมันบอก
อืม
อืมเขาออกไปแล้ว
อืม
บ้านฉัน บ้านเธอเหรอเนี่ยเหรอ
บ้านเธอเหรอนี่เดียว
มันเลยบอกว่าเธอนี่โอ้โหไม่เบานะทำงานทำความสะอาดมีบ้านให้คนเช่า
แซ่บได้แกงส้มแล้วแกงแซ่บ
อืมแกงส้มแซ่บ
ดูสิ
ๆคน
อันนี้มันคือข้าวบ้านเฮาแต่พี่เมย์
เขาถุงสีม่วงๆไหมรีบๆนะ
อ๋อเจ้าบ่ได้ไปซื้อสีเหลืองแล้วบ่เจ้าได้ซื้อสีเหลืองผิดหมาแล้วบ่
กล่องบอก
ฉันบ่ได้ไป
อ๋อ เพราะว่าสีเหลืองผิด
อืมเมื่อวานนี่ไปก็ลืม
มีบอ
เมื่อวานนี่ไปพี่
มีบอหรอกเออ
ลืมเบิง
มีมี
ปกติมันบ่ค่อยมีเลยมันสิเหมิดเร็ว
มีอาทิตย์หนึ่งเขามาลงทีหนึ่งตอนนี้น่ะ
อืม
เราต้องไปจอบ
พี่ไปไงเมื่อวานพี่ลืมลืมดู
จอบบึงจอบจอบเอาเพราะว่าหนูไปหนูก็ไปเบิ่งทุกครั้งที่ไปเด้
ไปเถอะเหลือแต่ถุงเล็กนะ ถุงใหญ่มันชอบมันมีคนเอายกไปหมดแล้ว
ก็สิไปเอาน้ำปลา
เออมันจืดอันนี้มันเลยเปรี้ยวนี่ มันใส่มะนาวหลาย
เอาบ่พี่
บอ
ก็ถือขวดมาแล้ว
เอามานี่ก็ได้
อืม
ตัวไอ้นี่คือน่ารักแต่ไอ้ไอ้ตัวกินข้าวเจ้านี่
เอากระโตมาจากบ้านพี่ตลาด
อืมน่ารักที่น่ารักจังซั่นเนาะ
อืมแต่ว่าพี่บริการมันออกมันเลยแคบ อืม ตอนซ่อมบ้านหลังนี้ย่าในกามาด้วยตอนนั้น
อืม
ก็มานั่งเล่นอยู่เนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหม
อืม
อร่อย ต้มอร่อยต้มรสนี่แหละกำลังดี
เออต้มน้ำเนื้อเป็น
ต้มนี่หม้อนี่ก็พอละ
อืมเนี่ยหม้อนี้หม้อหนึ่งเนี่ยเต็มเต็มหม้อแล้วก็ลาบอีกหม้อหนึ่งเนาะ
เออ
อืม
แล้วก็มะละกอ
แล้วก็เอามะละกอไว้ลูกนึงไว้สำหรับตำลูกกว่าๆหั่นแครอทใส่เข้าไป ขนมจีนก็
คนซื้อหญิงน่ะเขาขายหมักมะละกอกิโลละสี่บาทไปซื้อเอาอยู่ในอัน วัดน่ะ
เออ
เออ
เพิ่นมาขายอยู่วัดน่ะ
เออมือนั้นซื้อไปเนาะ
อืมเพิ่นขายกิโลสี่บาทหนึ่งสดคือหยังนี่ เจ้าเดียวกันที่เขาซื้อ
อืม
คนซื้อนุ่น
เออคน
อืม สดสดเนาะ
อืมของเขาสดดี
อืมเมื่อที่เขาซื้อกันน่ะเนาะ
ถ้ามันสดๆซื้อเรามาไว้หลายวันเราก็กินได้ไงแต่ถ้ามันเหี่ยว
กินได้ใส่ตู้เย็นน่ะ
เหี่ยวมาจากเขาแล้วมาอยู่กับเราอีกสามวันเอาแล้ว ตำก็เหนียวหนึบหนับ
ขูดก็บ่ออก
มันมีมะลุมะละกอยาวเห็นไหมเพื่อนเรามันยังไม่
ขูดก็บ่ออก
เรายังไม่ได้ชักขูดเลยนั่นแหละให้เราเอาลูกกลม
ขูดก็บ่ออกเนาะ
ไอ้จ๋ามัน เอามาให้เราสองลูก
จ่ามันขายแพงกว่า
สิบสองบาทบอกงูหน่วยยาวๆหน่อยนะ
อืมไม่ใช่แม่เจ้าก็ต้องเอิ้นคนเด้อเจ้าก็ต้องเอิ้นซุ้มย้ายประนอมซุ้ม ขาไผ่ซุ้มยาฟ้า
เลยฟ้านะเอื่นได้อยู่
ซุ้มไอ้ฝ่ายเนาะ
อืม มาเลย
มันมาคบหานะ ก็จะเก็บตรงได้อะ <coughs> หลาย
อืม
มันสะดวกไงรถไม่อยู่ด้วยเนาะ
อืม
อร่อยไหมคะย่านิกาหนูอร่อยไหมลูก
ทั้งไฟทั้งหวยนะเนาะลงไป <laughs> ก็คอย
มียายแมว
โอ้ยยายแม่ไม่ไปอื่นแล้วหรอก
เพราะเพิ่นบ่ค่อยอันนี้กับพวกเขาเนาะเพิ่นบ่
เราประมาณ
เดี๋ยวนี้มันอยู่บ้านเป็นแม่บ้าน
ค่อยอัน
เราเป็นแม่บ้าน
แล้ว
เพิ่นเป็นนั่นแม่สีเรือนน่ะแหม
อยู่
อืม
แกไม่ค่อยไปไหนหรอก
แม่น
วันนั้นที่ยาลิไปบาร์เลย
หนูก็บ่ค่อยเห็นเพิ่นไปเด้อ
อืม
ฉันไปรับมาอยู่ห่างก็มานอนแอ้งแมงอยู่นี่กับเมาตอนเช้าไปส่งอยู่ห่าง
ผู้ใด
อืม
เพื่อนนายาลิ
อ๋อหมู่หมู่เขาเจ้า
อืม
ไก่เนี่ยไปให้ลูกยังไงเปิ้ล
เบิดละ
เปิ้ลล่ะ
อ่ะ
กินเก่งจังเลยวันนี้โอ้แก้ม
เออเก่งจังเลย
หนูเก่งจังเลยลูก
ตุ้ยเลย อืมหนูเก่งมากเลยลูก มาที่เหลือพ่อแม่จะแทะต่อ
แทะข้างในบ่ถึงบ่
มันบ่ฮู้ไง
มันแทะพอถึงมันแทะพอเป็น
อืมอ่ะ
มันทำไม่เป็นไง
เอาลูกอ่ะนี่
มันก็กินแต่ข้างนอกไง
เออ
อืม
เห็นไหมน่ะ
โอ้ฉันหิวฉันสาวใส่สาวใส่เนาะ
แม่นบ่
ขนมจีนจับหนึ่งเข่าจานหนึ่งหวยอยู่ตึบเลยแหละ ขนมจีนเพิ่งต้มมาตอนเที่ยง
โอ้ยผลอันนั้นจะมันมันโชคดีคักว่ะ
น้อยฝน
อืม
ไอ้ฝนน่ารักบ่
อืมอืมมันซื้อนั่นน่ะว่าร้อยคูณร้อยเนาะ เจ็ดศูนย์น่ะ
เหรอ
อืมแล้วมันถือหนึ่งศูนย์หกอีกห้าบาท
อืม อืม
ฝนที่ถูกช่องห้าบาทนะ
อืม
ดูเขาเนาะ
เขาซื้อแบบเป็นหมื่น
บาทหมื่นยูน่ะ
แล้วเขาก็ได้หมื่นสองสามหมื่นผู้ได้ล่ะ
อืมกับแมนอยู่
เขาได้ก็โอละทงโอละไทยอีก
แมนอยู่กัน
พยายามเสียก็เสียหลายยาย
อืมโอ้ยบ่มีปัญญา
แต่หาร้อยหกร้อยเนี่ยจมอยู่เนี่ย
แต่หาร้อยนี่ก็ยังนอนคุ้มขมับปวดหัวอยู่เนี่ย
จมอยู่เนี่ย อันทุบหมูอมสินจะได้ไปจ่าย
อย่า พี่ส่งไปบ่อยนะว่าอัน วันอาทิตย์เด้อนกเด้อ
หูมือกูทองแตกเมื่อเราหวนนี่กูซื้อหวยหลาย
เงียบซิบมันบ่ตอบกลับมาเลยใส่
หมูทองแปลง
อืม ใส่ถุงโอนโยไว้อยู่หนึ่ง จะได้ไปเทใส่ตู้ยังไง
โอ๊ตกิน
เธอไปเอาเด้อเบียร์เธอน้ำแข็งมันละลายแล้วนั่น
อืม
เบียร์ช้างมีด้วยนะสองป๋อง
โอ้ยใครสิกิน
อืม
ตู้เย็นไหม
มีแต่ผัวข่อยละกิน
หอดไทยเหรอพ่อเนี่ยอันนี้เลย
พอแล้ว เขามาบาง คำคำ
อืม มียังสิเรียกพูดถึงเครื่อง
อันโทรมาเพิ่นจมเพิ่นบอกว่าฉันว่าแล้วเธอต้องด่าฉันนะ
ทำไมอ่ะ
พี่บอกว่ามึงอ่ะไปเดือนที่แต่งงานทุกปีเลยนะ
อืม
เดือนเนี้ยพี่แต่งงานวันที่สิวันที่สี่เนี่ยพี่แต่งงาน
อืม
เขาแค่แค่ไปวัน
อืมอืม
แล้วก็ถือมา
เราบอกกูจะต้องกินแชมเปญคนเดียวอีกแล้ว
เลิกแล้วเราก็บ่ถือ เธอบ่จดใหม่เธอจดใหม่ยัง
ยัง
เขาก็เลยบ่ใส่ใจ
เออเจ้าของเลิกแล้วเขาสิใส่ใจบ่
โอ้ยตาย
อืม
ขนาดคนบ่เลิกเขายังบ่ใส่ใจเลยนี่
ขนาดพวกเขาบ่เลิกเขายังลืมลืมมือ
เออเขายังบ่มาอันนี้เลย
มันบอกว่า
เขายังลืมมือ
ไป
เมามอยหอยสังโอเค ทุกคนโอ๊ยอุ้ยตาย โอเคนะคะทุกคนแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เขายังลืมมือลืมเวร